สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณหนอครับ
ก็กลับมานะฮะมาผมก็กลับมาที่เก็บตกจากเนชั่นมาจาก ข่าวค้นรับอรุณนะจากห้องส่งนู้น
อ๋อ
ไกลมากห้องเราก็โอ้โหอาณาจักรเราก็
ลงไปอีกชั้นหนึ่ง
หมดเลยธีระ
<laughs> ลงไปอีกชั้นหนึ่งแต่ไกลนู่น
แหมคนดูก็ไม่รู้พูดซะเขา
ลงไปอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าเราทำใหม่ไง เราทำใหม่ใหญ่กว่าเดิมดีด้วย
ใช่ ใช่อ๋อห้องส่งเรามีต้องโอ้โหกี่ห้องเนี่ยมันเยอะมากอ่ะ ก็ไม่รู้ห้องไหนกับห้องไหนบางทีแบบผมว่าต้องแจกคือผู้ประกาศที่นี่ต้องแจกคล้ายๆกับเป็นแผนที่ไปห้องส่ง
<laughs> มันหลายห้องหรือว่าห้องเดียวหลายมุม
ใช่ไหม มันหลายห้องทีละ เอ้ย
<laughs> เหรอ
อะไรเนี่ย
หลายห้องนะ
มันหลายห้อง
คุณเหมือนห้องเดียวหลายมุม
มันไม่ใช่หลายห้องห้องเดียวหลายมุมคือเป็นสตูใหญ่
เออ
สตูใหญ่เนี่ยมันมีห้องเดียวแต่หลายมุม
หลายมุม
แต่มีห้องเล็กห้องน้อย เหมือนบ้านเล็กบ้านน้อยอะ <laughs> เยอะ
เยอะ
เยอะแหม อุตส่าห์ใช่ไหมเรา Nation Channel ก็12 ปี
12 ปี
ใช่ไหม Mango ก็2 ปีนะฮะเครือ Nation น่ะหนังสือพิมพ์ The Nation น่ะ
4 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 42
41 ปี
The Nation เนี่ย1 กรกฎาคม
1 กรกฎาคม
ถ้าเป็น Nation Channel ที่เราทำอยู่เนี่ย1 มิถุนายน
1 กรกฎาคม 2514 นะครับเกิดแล้วสิ
ฮะ ผมเกิด14พอดี
พอดีใช่ไหม เกิดเดือนอะไรพฤษภา
ผมพฤษภา
โอ้โห แสดงว่าพอคุณธีระเกิดไม่นานเท่าไหร่เนชั่นก็เกิดตามเลย
พอผม เกิดปุ๊บเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้คุณสุทธิชัยเนี่ยตั้งหนังสือพิมพ์ The Nation
เอาละฮะเอาละฮะแรงแล้วฮะ <laughs> มันเป็นแรงบันดาลใจตรงไหนเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจตรงไหนเนี่ยเกิดที่ไหนกรุงเทพอ่ะ
เกิดกรุงเทพ
เกิดกรุงเทพโอ้ใช่ใช่เพราะเนชั่นก็เกิดที่กรุงเทพ ก่อตั้งที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่ ใช่ออฟฟิศก็อยู่ที่กรุงเทพด้วยเป็นไปได้
เลยเป็นแรงบันดาล
บ้านอยู่ไหนตอนนั้นบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่แถวโบเบ้
บ้านเกิด ใกล้ใกล้
ย่านคนจีน
เพราะตรงนี้น่าจะเป็นแถวกล้วยน้ำไทยโอ้ย
เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจโบเบ้มากล้วยน้ำไทย ใช่ เมื่อวานนี้ก็มีนะครับแขกผู้ใหญ่ ในวงการสื่อมวลชนนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านของเครือเนชั่นนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพเคลื่อนไหวก่อนไหมหรือจะให้ดูภาพนิ่งก่อนให้ดูภาพนิ่งก่อนไหม
ครับ ดูภาพเคลื่อนไหว ดูภาพนิ่งก่อน
เอาดูภาพนิ่งก่อนดีกว่านะฮะนี่เป็นภาพอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะนี่นะฮะภาพนี้สวยมาก
นี่ ครับ
จะเห็นนะฮะทั้งมีทั้งแขกการเมืองมีทั้งแขกของทางแวดวงสื่อสารมวลชน
ใช่ครับ
นะครับบริษัทหลายบริษัทซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ก็มาร่วมแสดงความยินดีก็คงจะไม่ต้องบรรยายนะครับว่าใครเป็นใครท่านผู้ชมก็คงจะเห็นว่าคุณสุทธิชัยอยู่ไหน นี่ฮะ ภาพต่อไปนะครับนี่อันนี้คือของเจ้าของวันเกิดเลยนะฮะหนังสือพิมพ์
อืม
The Nation นะครับลงหน้าหนึ่งวันนี้ก็มีทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน
ครับ ใช่ครับ
นะครับคุณกรณ์จติกาวนิชแล้วก็ท่านรองนายกยงยุทธนะครับความจริงก็ยังมีอีกหลายท่านนะฮะทางการเมืองที่มามีคุณชวนด้วย
ใช่
คุณชวนหลีกภัยท่านก็มาด้วยท่านน่ารักมากนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลก็มีสสหลายท่านทางพรรคเพื่อไทยก็มานะครับ
อืม
นี่ฮะ คุณสุทธิชัยก็ต้อนรับขับสู้นะครับ มาภาพนี้ก็อันนี้ฮะ
โอ้โห ภาพนี้สวยมาก
คมชัดลึก ภาพนี้สวยนะฮะ ก็คุณสุทธิชัยก็ ต้อนรับ คุณอากูนะครับ
ครับ
คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมนะครับประธานกรรมการบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนนะฮะ
อืม
แล้วก็โอ้โหคนเก่าคนแก่ในแวดวงทีวีเลยนะครับ ก็คือคนนี้แหละฮะ น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะเพราะเขาเรียกกันเจ้าแม่เจ้าแม่ พี่แดงสุรางเปรมปรีนะครับ
<laughs> พี่แดง ครับ
ท่านก็มาด้วยนะฮะแล้วก็มีคุณบอยถกลเกียรติเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ใช่
คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณก็เป็นเจ้าพ่อของแวดวงละคร เพลงนะฮะ
อืม
และนี่ก็เฮียฮอฮะคนนี้นะครับ คุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์นะครับ ก็มาในนามของทาง RS นะฮะแล้วก็ลูกรักคุณฟิล์มรัฐภูมิมาด้วย
ใช่ครับ
นี่ฮะพี่นกฉัตรชัยนะครับกับคุณเป้นะครับ นี่ฮะ ก็มานะครับนี่ฮะให้ดูอากูก็มานะฮะ
นี่คุณไพบูลย์
คุณไพบูลย์ก็ที่ผ่านมาตลอด1เดือนคุณไพบูลย์ก็เป็นข่าวเป็นคราวตลอดเวลานะฮะ
ครับ
เห็นไหมคุณไพบูลย์นั่งอยู่ตรงข้ามคุณสุทธิชัยคุณสุทธิชัยก็นั่งอยู่ข้างท่านรองนายกยงยุทธนี่คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณน่ารักมากนะคุณบอย
ฮะ
นะครับ มีฝีมือจริงๆคนนี้ด้านละครซิทคอมนี่ก็แกงส้มนะฮะเดอะสตาร์ นี่ก็พี่เคนนะฮะคนนี้แหละฮะที่เขาบอกว่าหน้าตานี่แบบโอ้โห เหมือนกับผมเลย
โอ้โห
มากับ ภรรยาสุดที่รักอันนี้เป็นรุ่นน้องผมที่ธรรมศาสตร์นะ
<laughs> คุณหน่อยเหรอ
คุณหน่อยบุษกร
อ๋อ
และนี่พี่แดง
วารสารเหมือนกัน
ไม่ใช่คณะสังคม
สังคม
เป็นสาวที่สวยในคณะสังคมเลยนะฮะ นี่นะครับก็มากันมากมายนะฮะ
ทั้งแวดวงการเมืองแวดวงบันเทิงนะ
โอ้โหนี่พี่บอยปกรณ์
กับพี่หมาก
พี่หมา คุณเปอร์คุณซันนี่แล้วก็คุณโอปอนะฮะ โอ้ยแต่ละคนนะฮะก็มากันทุกแวดวงนะครับ คุณสุทธิชัยคุณอดิศักดิ์นะฮะ นี่แหละฮะนี่คุณชวนนะฮะ ก็มีคุณดวงกมลแล้วก็คุณวีรศักดิ์ต้อนรับนะครับ
นี่
ท่านอดีตนายกชวนนะฮะท่านเป็นบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองนะฮะ
ใช่ครับ
คือยึดเป็นหลักได้เลยโดยเฉพาะเรื่องของ ความมีคุณธรรมจริยธรรมนะฮะความซื่อสัตย์นะฮะ
ตอนป
นี่ฮะ
ี 2543 นะฮะที่เนชั่นเปิดวันที่ 1 มิถุนายน
ครับ
ท่านชวนก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัย
ใช่ ใช่ ตอนนั้นเป็นนายกพอดีนะฮะ
เปิดสถานีนะฮะ
ก็มาดูผมอ่านข่าวด้วยตอนนั้นดูผมดูคุณลุงนภาอ่านข่าวให้กำลังใจนะครับ ถ้าวันนั้นคุณชวนไม่มาก็ไม่มีผมในวันนี้
<laughs>
ก็เป็นกำลังใจสำคัญของคนเป็นนายกอ่ะใช่ไหมโอ้โห12
ใช่ใช่ใช่
ปีแล้วนะฮะคุณชวนฮะ12 ปีแล้ว นี่ก้าวขึ้นสู่ทศวรรษที่ 5 ปี 42 ของหนังสือพิมพ์ The Nation นะฮะ ท่านวางตัวดีมากท่านเป็นอดีตนายกที่วางตัวดีนะฮะ
ใช่
คือคนที่เป็นอดีตนายกบางคนเนี่ยแหมก็พูดจะหาว่านินทาท่านนะฮะบางคนก็ ไม่วางตัวให้สมกับฐานะที่เคยเป็นอดีตนายกอะ
อืม
บางคนก็เป็นนายกแล้วก็ ยอมไปเป็นรองนายกเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็เป็นรองนายกที่ไม่ค่อยมีราคา
ครับ
นะฮะ ให้เขาแบบข้ามหัวไปข้ามหัวมาแต่คุณชวนนี่ไม่เลย
อืม ใช่ฮะ
และสังเกตดูคุณชวนเวลาพูดในสภาเนี่ยทุกคนต้องฟังนะฮะ
เงียบฟัง
ใช่ทุกคนต้องฟัง นี่ฮะ
นี่ก็จะเห็นนะครับที่แต่ละท่านนะครับที่มาร่วมงานก็จะเห็นมอบซองอะไรแล้วก็มีถ่ายรูปเนี่ยนะก็คือ
คือ
ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนโครงการปลูกถ่ายอวัยวะศูนย์การแพทย์สิริกิติ์มูลนิธิรามาธิบดีแล้วก็มูลนิธิพระดาบสนะครับนี่ฮะ
อ๋อ มาร่วมกันทำบุญนะ
ร่วมกันทำบุญด้วยนะครับ
ใช่ก็เห็นเฮียฮอ งัดซองขึ้นมาหนาปึกเลย
<laughs>
อากูอะไรพวกเนี้ยวันนี้เฮียฮอทางRS ก็วันนี้จะมีแถลงข่าวเปิดตัวกล่องซันบล็อกด้วยนะ
กล่องของ RS เหรอ
กล่อง RS วันนี้
อืม
ก็คือเหมือนกับที่อากูเปิดตัวกล่อง ตอนนั้นอะไรวันสกายไหม
บอลสกาย
GMMZ วันนี้เฮียฮอก็เปิดตัวกล่องซันบล็อก
รู้สึกซันบล็อกของฮีฮอเนี่ยดูลาลิก้าใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหใครจะดูเมสซี่ดูโรนัลโด
ต้องมีกล่องของเฮียฮอแล้ว
ดูสไตล์บอลสเปนเนี่ย ต้องกล่องฮีฮอ
ใช่ดูทรูไม่ได้แล้วนะฮะ
ดูทรูไม่ได้
ใช่ครับดูทรูไม่ได้แล้วส่วนอากูแกมมี่ก็เอาบุนเดสลีกาไป
บอลเยอรมัน
บอลเยอรมันไป
โอ้โห
ผมเนี่ยผมติดบอลเยอรมันไงผมเชียร์บาเยิร์นไง ผมก็ต้องติด
ติดกล่อง
ผมก็ต้องมีผมมีแล้ว GMMZ
แต่ถ้าผมจะดูลาลิก้าผมก็ต้องติดกล่องของเฮียฮอ
RS ใช่ นะฮะ ก็ทรูก็จะเหลือแต่คือนี่อากูนี่ได้ลีกเอิงไปด้วย
ลีกเอิงได้เจลีกด้วยนะ
เจลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยนะ
แชมเปี้ยนชิพ
แชมเปี้ยนชิพอ่ะ
ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ย
ใช่ดิวิชั่นหนึ่งเดิมของอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
แชมเปี้ยนชิพอ่ะซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ใช่ไหมฮะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยฮะก็เอาไปด้วย
ติดไว้เผื่อดูเอเวอร์ตัน
เฮ้ยจะบ้า <laughs> เอเวอร์ตันดูพรีเมียร์ดูทรู
เผื่อไว้เผื่อ
ไม่ต้องเผื่อเอ้ยจะดูบุนเดส
เอาดูบุนเดสลีกา
ติดทรูไว้และทรูปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่ได้ลิขสิทธิ์ของ พรีเมียร์ลีกนะ
พรีเมียร์ลีกใช่ฮะ
ปีหน้าเนี่ยดิฮะ
โอ้โห
ก็คือปีนี้แหละเขาก็ต้องประมูลแล้ว
จบฤดูกาล
ใช่
ประมาณผมรู้สึกว่าก่อนปลายปีเขาต้องประมูลใช่ไหม้
ใช่ต องประมูลแล้วฮะ
เออ
ก็จะเป็นข่าวใหญ่ซึ่งแน่นอนว่าทรูต้องหมดหน้าตักยังไงก็ต้องเอาไว้
อืม
นะฮะเพราะเสียไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้โหลีกเอิงบุนเดสลีกาลาลีกาตอนนี้โอ้มีเกาโช ยังมีเกาโช
แสดงว่าทรูเนี่ยยังเหลือเกาโชกับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
พรีเมียร์ลีกใช่
อืม
แต่พูดก็พูดเถอะเขาดู พรีเมียร์ลีกแน่นอนใช่ไหมแล้วก็ระยะหลังก็ดูลาลิก้านะ
ดูลาลิก้า
แล้วก็ดูบุนเดสนะระยะหลังเนี่ยผมว่าเกาโชรู้สึกมันน้อยลงไป
น้อย แต่ข้อเสียลาลิก้ามันเตะดึกโอ้โห
ใช่แต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมามันก็เริ่มแล้วนะ
ตีสาม
คุณธีระจะเห็นนะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
ตีหนึ่งฮะ เริ่มเร็วขึ้น
แล้ววันเสาร์ด้วย
อืม
บางคืนวันเสาร์เนี่ยมีบาซ่าตอนเที่ยงคืน5 ทุ่มเนี่ย
เออใช่ใช่
แล้วมีอยู่นัดหนึ่งคุณธีระจำได้ไหม เรอัลมาดริดแข่งตอนเย็นบ้านเราอ่ะ
เออใช่มี
ใช่ไหมมีอยู่นัดหนึ่งอ่ะไปปลายฤดูกาลอ่ะแข่งตอนเย็นบ้านเราเลยอ่ะ
เออ อืม
คือทางลาลิก้าก็เริ่มปรับเวลาเอาใจแฟนทางกลุ่มนี้แล้ว
ไทยเอเชีย
มาเอเชียแล้ว
อืม
หลังจากที่โอ้โหทางพรีเมียร์ทาง บุนเดสลีกาใช่ไหมฮะเขาได้ทางส่วนนี้ไปเยอะ
อืม อืม
พรีเมียร์ลีกนี่ได้ไปเยอะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะพรีเมียร์ลีกนี่เขาตีตลาดเอเชีย
อืม
เขามีคู่ตอนเย็นวันเสาร์เนี่ยเห็นไหม
อ๋อเออ
บุนเดสลีกาก็จะมีคู่คืนวันศุกร์เนี่ย
ต้องขยับมาบ้าง
ต้องขยับมาบ้างใช่ไหมฮะ
อื ม
นี่เขาเสียไปเยอะหลายปีตี 3เนี่ย
โอ้โห
วันอาทิตย์ด้วยนะ
<laughs>
คือวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์เนี่ย
ส่วนมากจะเป็นคู่ใหญ่คู่บาซ่าพวกเนี้ย
นั่นน่ะสิฮะโอ้โห
ไม่ได้
นี่เขาก็ จะ ก็มีคนดูเยอะ ในปีที่ผ่านมานะฮะแต่ก็ถ้าเกิดจะดูลาลิก้าก็ย้ำว่าวันนี้ก็ติดตามนะเดี๋ยวเราคงมีรายละเอียดของข่าวเรื่องของซันบล็อก
เออ อืม ครับ
นะกล่องของ RS นะครับ เนี่ยหมดเวลาพอดี
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยข่าว
ยังไม่ ได้พูดอะไรครับ
<laughs> หมดพอดี
ความจริงข่าวกีฬาเมื่อสักครู่เราควรจะคุยช่วงหน้านะ คุณก็
เรื่องกล่องเนี่ยเหรอ อ้าวผมไม่เห็นเฮียฮอก็เลยไปเลย
ไปเลยยาวเลยไปลาลิก้าไปอะไรซะหมดเลยนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยอะไรเดี๋ยวกลับมา
ไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาคุยกัน
ช่วงหน้าครับเชิญครับ
ครับ